สูงหน่อยสูงหน่อยให้มันเห็นแบบ เออนั่นแหละ บอ มือลั่นนี่หว่าโอ้โห ผ่านมาผมเบรกเอี๊ยกรอบนึงแล้วไปวนกลับมาอีกรอบนึงอ่ะ
บางค้านี่เขารู้จักหมดครับผม
นี่บางค้ารู้จักหมดนะครับโอ้โหเมื่อก่อนเป็นนักเลงเก่านะครับเอ้ยไม่ใช่ล้อเล่นล้อเล่นแหม
4-5 โมงนี่ต้องต่อคิวครับผม
โหดูนะดูนะดูนะโอ้โหซูมเข้าไปซูมเข้าไปโอ้โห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  นี่ต้องอย่างนี้เลยต้องสับโชว์อย่างนี้เนี่ยผมชอบเนี่ย เอา ดีแหละนี่ตาอ้วนชวนหิวนะครับผม วันนี้ มาดูหมูย่างครูจอยกันดีกว่าครับ คอหมูย่าง นะครับมาดูเลยครับ มาดูโคตรเยอะเลยครับ อ้าวสวัสดีครับพ่อค้าสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับตาอ้วนชวนหิวนะครับผม
สวัสดีครับ
มาคราวนี้มีอะไรบ้างพี่โหของน่ากินไงเยอะแยะมากเลย
ชั้นคอครับผม
สามชั้นคอ
ครับแล้วจะเป็นคาง
คางด้วยเหรอ
หู
อันนี้อะไรเอ่ยหูหมู
อันนี้เป็นคอ
หูหมีไม่แล้วหูหมูนะ
หูหมูครับผม
โอ้หูหมูโอเคครับผม อันนี้เป็นเนื
เนื้อคอ้
อคอเหรอโห
นี่เป็นไส้ครับผม
เป็นไส้เหรอโหเอา
ครับ
พ่อค้าเอายังไงดีขายยังไงเอ่ย
ชิ้นละ20 บาทครับผม
พ่อค้าชื่ออะไรครับ
ชื่อ <laughs> พ่อคุณจอยครับผม
พ่อครูจอยเอาโอเคเอาเป็นพ่อครูจอยนะ
ครับ
เอา พ่อครูจอย <laughs> พ่อครูจอยผมเอาอันนี้นี้เอา
ครับ
อันนี้จะไม่ถนัดเท่าไหร่
ครับ
เนี่ยเอาอันนี้อย่าง
เอาหูชิ้นหนึ่ง
เอา 100อะเนาะได้ไหม
ครับผมได้ครับ
อ่ะ100นะ
ครับ
โอเค พี่เลือกให้ผมพ่อเลือกให้ผม มา
การไป
ยังไงบ้างพอไหม100กินอิ่มไหม มาครบร้อยยังครบร้อยยัง
ยางครึ่ง60 บาทเอง
อ่ะเอาจัดมาจัดมาจัดมาครับจัดมา
คาง
เอาค้างด้วยเหรอ ไม่เอาได้ไหมเอานี้อ่ะ
อ๋อเอาซะเอาหูนะครับ
เออไม่ถนัดไม่ถนัดเอานี้อ่ะแล้วก็คอนะ
เอาเนื้อคออย่างเดียว
แล้วก็นี่นะเอาขอให้ย่างให้เห็นเลยเนี่ยโอ้โหพ่อครูจอยครับตายแล้วจะมาดูหมูย่างครูจอยนะครับพ่อครูจอยขายเฉยเลยเอาแล้วเว้ยมา ดูย่างนะไฟอ่อนๆนะเขาจะย่างให้ตึงไปก่อนรอบนึงนะ โอ้ยน้ำลายแตก แล้วเดี๋ยว พ่อครูจอยเขาจะย่างให้ เขาเรียกให้กลุ่มอีกทีนึง ให้กลุ่มนี่เหมือนดิ้งเลยเนาะ
อ๋อครับผม
<laughs> มา ดูนะครับดูนะครับนี่ตีถ่านแล้วตีถ่านแล้ว ตีถ่านแล้วพ่อครูจอยแล้ว ตีถ่านแล้วคนมาซื้อเยอะเลยครับคุณผู้ชม เอาดูนะโคตรเยอะเลยอะ น้ำจิ้มเป็นแบบไหนครับ
น้ำจิ้มเป็นน้ำจิ้มมะขามเปียกครับผม
น้ำจิ้มเป็นแบบไหน โชว์หน่อยไหมตักโชว์หน่อยได้ไหมโชว์หน่อยได้ไหม
เปรี้ยวหวานครับผม
ตักขึ้นมาโชว์หน่อยได้ไหมเอ่ย ตักขึ้นมาโชว์หน่อยได้ไหมเอ่ยเอามีกระบวยตักไหมหรือใช้เป็นยกเทเอาเลยเหรอ
ใช้เป็นยกเทเลยครับผม
อ๋อไม่เป็นไรงั้นไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวรอทีเดียวเลย
จะห่อเป็น
มาลูกค้ามาซื้อได้เลยลูกค้ามาซื้อได้เลยครับผ
20 บาทนะครับ
มถ่ายให้ มาก็รอให้มัน
ครับ
ร้อนๆหน่อยเนาะ
ผม
แล้วก็ดูตอนหั่นเนาะ เอาละเอาละน่ากินน่ากินอยู่ตรงไหนเอ่ยหน้า CJ บางค้าเลย
ครับผม
รู้เรื่องนะหน้า CJ บางค้านะครับผม
ครับผม
รู้เรื่องเลยครับผมมา โหนะเยอะจริงเยอะจริง เขาว่าเด็ดไหมร้านนี้เขาว่าเด็ดไหม ต้องถามลูกค้า
สี่ชิ้นนะครับ
ลูกค้ามาอีกแล้ว พี่เป็นไงบ้างอร่อยไหม โอเคไหมร้านนี้กินประจำไหม คนย่างมาใหม่แล้วนี่ ทิศชื่ออะไรครับ ไม่ตอบไม่ตอบกูจะย่างอย่างเดียวห่วงอย่างนี้
คนยาก
คนย่างกูจะย่างอย่างเดียวครับผม เอาเดี๋ยวตาอ้วนชวนหิวมา ซื้อเขาหน่อยนะครับวันนี้ผ่านมาเฮ้ยเห็นผ่านมาจากในเมืองฉะเชิงเทราวิ่งเส้นหลังมาครับเลาะถ่ายเลาะอะไรดูมาเรื่อยเปื่อยเจอร้านนี้ครับของเต็มหน้าร้านเลยครับ แวะจัดเลยครับมา ถามลูกค้าหน่อยครับขออนุญาตถามนิดนึงร้านนี้โอเคไหมครับ อร่อยไหมครับ อร่อยอร่อยนี่คือยังไม่เคยซื้อเลยใช่ไหม ไม่เป็นไรอย่าล้อเล่นล้อเล่นแหม
ตอนนี้ลูกค้าประจำครับ
อ๋อร้านนี้ลูกคนนี้ลูกค้าประจำนะครับคนตัวเล็กๆนั่นนะตัวเล็กด้วยนะลูกค้าประจำ อ๋อ <laughs> ล้อเล่นแหมเอาคุยกันตลกสนุกสนานเนาะ เดี๋ยวถ่ายลงเพจให้อยู่แล้วครับผมของอร่อยก็ดูอยู่นะสับโชว์อยู่นะปับปักอยู่นะโอ้โหเนี่ย น่ะหูหมูใช่ไหมน่ะหูหมูเอาหูหมีมาแลกหูหมูนะวันเนี้ย โอเค
สี่ชิ้น
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยลูกค้าเขาก็มาคอยซื้อผมก็รอย่างเลย เขาย่างให้เรียบร้อยแล้วแต่ผมอยากกินแบบร้อนๆดูนะครับ พ่อครูจอยพ่อครูจอยทำให้
ครับ
อันนี้ลูกพ่อครูจอย เนาะใช่ไหม
<laughs> ครูจอยเป็นครูเป็นผู้หญิงครับผม
เออเอาไม่เป็นไรหรอก
<laughs>
เอาเป็นว่าเราคุยตลกขำๆกันใครเครียดใครเครียดนี่ลายน้ำจิ้มแล้ว
ครับผม สอง
โอ้โห นี่ครับคนมาซื้อ มาเรื่อยๆนะครับย่างไว้โคตรเยอะเลยครับบอกตรงเลย ลูกค้ามีทั้งคืนครับบอกลงขายตั้งแต่กี่โมงครับ
บ่าย 2:30
บ่าย 2:30 โอ้โหถึง
สามทุ่มครึ่งครับ
สามทุ่มครึ่ง เอาละเว้ย ทีเด็ดเลยมา
ใช้หมูวันกิโลอะค่ะ
ใช่หมูอยู่ร้านนี่ประมาณวันละ8 หัวครับผมจะเป็นหัว
แปดหัว
ครับ
อ๋อแล้วมา
ทำชิ้น
แล้วมาแยกเอา
ทำชิ้นเอง
ทำแยกเป็นอะไรเอาอ๋อ
เป็นอะไร ชิ้นละ 20 บาทอย่างนี้ครับ
โอเค แจ๋วเลยแจ๋วเลยครับน่ากินแล้ว ร้อนแล้วเนาะ
เอาเลยครับ
ได้แล้วได้แล้วเอาใจเย็นใจเย็นแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงโอ้โหรอรวมๆก่อนเลยเดี๋ยวไปสับทีเดียวเลยแหมใจร้อนยังเลยพ่อครูจอยน่ะดูสับไส้แล้วเนี่ย มา สับรวมมาเลยหูหมูหูหมู โอ้โห นี่
อร่อยครับผม
นี่ โอ้ยน้ำลายแตกฮะ
ขาเยอะครับอยู่นี่
ลูกค้าเยอะ
ลูกค้าเยอะอะดิผมผ่านมาผมเบรกเอี๊ยกรอบมึงแล้วไปวนกลับมาอีกรอบมึงอ่ะ
บางค้านี่เขารู้จักหมดครับผม
นี่บางค้ารู้จักหมดนะครับโอ้โหเมื่อก่อนเป็นนักเลงเก่านะครับเฮ้ยไม่ใช่ล้อเล่นล้อเล่นแหม
4-5 โมงนี่ต้องต่อคิวครับผม
โหดูนะดูนะดูนะโอ้โหซูมเข้าไปซูมเข้าไปโอ้โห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 
เหรอ
นี่ต้องอย่างนี้เลยต้องสับโชว์อย่างนี้เนี่ยผมชอบเนี่ย เอา นี่แหละนี่แหละเหมือนเชียร์มวยเลยเนี่ยโอ้โห ล่องน้ำแดงกับล่องน้ำน้ำเงินนะครับไม่เกี่ยวนะ โอ้ยเอาละครับใส่ถุงใส่ถุง นะครับใส่ถุงนะครับ น้ำลายคนภาคนี่ก็ตาอ้วนนี่ก็ เต็มปากแล้วครับผมจะพูดกลัวจะลงไปในหมูเขาเนี่ย มา โอ้โหยังไงเอ่ยน้ำจิ้ม
น้ำจิ้ม
ราดเลยราดเลยราดเลย
ราดเลยใช่ไหมครับผม
ราดเลย จะแบ่งให้ลูกหน่อยไหม พี่พ่อกูจอยล่างสูงหน่อยสูงหน่อยให้มันเห็นแบบ นั่นแหละบอ มือลั่นนี่หว่าโอ้โห ตายแล้วแล้วจะเผ็ดไหมเนี่ย
ไม่เผ็ดเปรี้ยวหวานครับผม
เดี๋ยวแป๊บนึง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  เดี๋ยวจ่ายตังค์นะมันนี่มันนี่มันนี่หยุดเวลาไว้เท่านี้ก่อนแป๊บนึง หมูย่างคอหมูย่างหูหมู
ครับ
คอหมูย่างไส้ย่างนะครูจอยนะครับพ่อครูจอยเป็นคนขาย
ชิ้นละ20 บาททุกอย่างแล้วครับผม
ชิ้นละ 20ชิ้นละ 20นี่ครับกึดๆเลยครับหูหมู
ครับ หมูหมู
อร่อยว่ะ ผมมันชอบแล้วไง
ครับผม
อ้วนชวนหิว
ดูหุ่นก็รู้แล้ว
กินเร็วเลยอ่ะ
อะไรของมากตัว
ลูกสาวคือน้ำลาย
อร่อยว่ะ
เอามาให้โชว์เอามาโชว์ชิมโชว์หน่อยดิ
ถูกใจถูกใจ
ครับ
เดินไม่ทันละเคี้ยวเต็มปาก อร่อยจริง โอเคเดี๋ยวไปกินต่อในรถ ไม่พูดเยอะหมู คอหมูย่างครูจอย ไม่พูดเยอะเดี๋ยวดังเขาก็ดังอยู่แล้ว โอเคต้องลาแค่นี้ขอบคุณมากครับฝากติดตามด้วยก็มาดูเองนะใครอยากกิน โอเคครับ แค่นี้แต่ดัง